ขนมกล้วยหอมจี่ทำง่ายอร่อยตะโกน สูตรนี้ไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มแล้วนะคะ เอาความหวานจากกล้วยเท่านั้นค่ะ ไปทำกันเลย กล้วยหอมสุกงอมๆ 4 ลูกนำมาบดให้ละเอียดเลยนะคะ กล้วยหอมของเราละเอียดดีแล้วตามด้วยเกลือปริมาณนิดหน่อย แป้งข้าวเหนียว 8 ช้อนโต๊ะ แป้งมัน 5 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่กะทิลงไป 50 ml คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เข้ากันดีแล้วใส่งาขาวคั่วลงไป 3 ช้อนโต๊ะหรือปริมาณตามชอบ คนให้เข้ากันค่ะ ไปเตรียมตั้งเตาได้เลย วันนี้ใช้เป็นกระทะสี่หลุมใบเดิม ไม่ทาน้ำมัน ไม่ทาเนย ใช้เป็นไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ กระทะเริ่มร้อนแล้วใส่อาหารลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็โรยด้วยงาดำนะคะ จะโรยหรือไม่โรยก็ได้นะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ได้เลยค่ะ เช็คว่าขนมของเราเนี่ยกลับด้านได้หรือยังให้เปิดดูแบบนี้นะคะ ถ้าด้านล่างของเขาขึ้นเป็นสีเหลืองทองแล้วให้กลับด้านได้เลยนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจกระทะสี่หลุม กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ที่พื้นที่แสดงสินค้า